อ่าสวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Kru Job ฟิสิกส์นะครับ วันนี้ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับโจทย์ O-Net นะครับของปีล่าสุดนะครับของฟิสิกส์นะครับ เป็นโจทย์ข้อ สิบเจ็ด นะครับ สอบเมื่อช่วงเดือนมีนา หกสี่ ที่ผ่านมานะครับ อ่าพูด พูดถึงเรื่องของสารกัมมันตภาพรังสีนะครับ มวล หนึ่งร้อย กรัม เกิดการสลายตัวดังกราฟนะครับเราต้องรู้ก่อนว่า สารกัมมันตภาพรังสีนะครับ จะมีการสลายตัวอย่างต่อเนื่องตลอดเวลานะครับ แล้วกราฟนี้บอกอะไรเรานะครับ ก็บอกว่า มีครึ่งชีวิตเท่าไหร่นะครับ ครึ่งชีวิตนะครับ หรือ t เศษหนึ่งส่วนสองนะครับ ก็คือเวลาที่มันจะเหลือสลายตัวแล้วเหลือครึ่งหนึ่งของของเดิม นักเรียนก็มาดูกราฟเลยว่ามันใช้เวลากี่วันนะครับ เห็นไหมครับ ใช้เวลาสิบวัน นะครับ อ่าครึ่งชีวิตก็คือ ทุกๆครึ่งชีวิตนะครับ อีกสิบวันต่อมาเป็นไงครับ มันจะเหลือครึ่งหนึ่งของของเดิมเห็นไหมครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเรารู้ละว่าครึ่งชีวิตคือสิบวันนะครับ แล้วก็มาดูโจทย์เลย เอ่อถ้าเริ่มต้นมีสารการกัมมันตภาพรังสีจำนวน สองพัน กรัมนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปพบว่า สารกัมมันตภาพรังสี X สลายไปนะครับ สลายไปนะ แสดงว่าเหลือนะครับ เหลือต้องเอา สองพัน ลบหนึ่งร้อยแปด หนึ่งแปดเจ็ดห้านะครับ ก็เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ กรัมนะครับ อ่าไม่ใช่ว่าสลายตัวไปแล้วเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย ไม่ใช่ครับ สลายตัวไป หนึ่งพันแปดร้อย เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ สารกัมมันตภาพรังสี X ใช้เวลาในการสลายตัวกี่วันนะครับ อ่าวิธีง่ายๆนะครับ เราต้องเขียน สองพัน ก่อนนะครับ แล้วก็เขียนลูกศรอย่างนี้ ครึ่งหนึ่ง ผ่านไป สิบ วันนะครับ จะเหลือ หนึ่งพัน ผ่านไปอีก สิบ วันจะเหลือครึ่งหนึ่ง ผ่านไปอีก สิบ วัน จะเหลือ สองร้อยห้าสิบ ผ่านไปอีก สิบ วัน เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็คือเราก็เอาเขียนจนถึงที่เขาบอกว่าเหลือนะครับ ดังนั้นก็เอาค่าของเวลาที่ผ่านไปนะครับ มี สิบ อยู่ สี่ ครั้ง ก็เอา สิบ บวกกัน สี่ ครั้งนะครับ ก็ได้ สี่สิบ วันนะครับ อ่า ก็ตอบข้อ สาม เลยนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าใครที่มันมีสูตรนะครับ มันมีสูตรของกฎการสลายตัวนะครับ n เท่ากับ n ศูนย์ e กำลังลบ lambda t นะครับ อ่า อันนี้กรณีที่มีเครื่องคิดเลขนะครับ ก็ n ศูนย์ก็คือจำนวนเริ่มต้นนะครับ ส่วน n ก็คือจำนวนที่เหลือนะครับ อ่า แล้วก็ lambda คืออะไร lambda คือค่าคงที่ของการสลายตัวนะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดหกเก้าสาม ส่วน t ครึ่งชีวิตนะครับ แล้วก็ t คือเวลาใดๆนะครับ ดังนั้นถ้าสมมติว่านักเรียน รู้ครึ่งชีวิตคือ สิบ นะครับ เราก็หาแลมด้าได้ก่อนเลยก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์หกเก้าสาม นะครับ ดังนั้นเราสามารถแทนได้เลยนะครับ n คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เท่ากับ สองพัน คือ n ศูนย์นะครับ e กำลังลบ ศูนย์จุดศูนย์หกเก้าสาม แล้วก็ t นะครับ อย่างนี้ เราต้องแก้สมการตัวนี้หา t ออกมาให้ได้นะครับ หลายคนคิดว่ามันอาจจะติดติด e ใช่ไหมครับ เราต้อง take ln นะครับ take ln เพื่อให้ เดี๋ยว ln e มันจะกลายเป็นอ่ามันจะเป็นหนึ่งนะครับ take ln นะครับ อ่าก็ ln ทั้งสองข้างนะครับ ln สองพัน e กำลังลบ ศูนย์จุดหกเก้าสาม อ่า ศูนย์จุดศูนย์ นะครับ t นะครับ อ่าทีนี้ ln ล็อกของการคูณกันก็คือเอามาบวกกันใช่ไหมครับ แล้วก็แยก นะครับ แบบนี้นะครับ อ่าทีนี้เราก็ไปหา ln มานะครับ อันนี้ ln ก็จะได้ อ่า ถ้านักเรียนใช้เครื่องคิดเลขก็เปิดเครื่องคิดเลขแล้วเอียงเอานะครับ ก็ได้ประมาณ สี่จุดแปด นะครับ เท่ากับอันนี้ได้ เจ็ดจุดหก นะครับ เจ็ดจุดหก นะครับ แล้วก็ ถ้าเลขยกกำลังของ e เนี่ยเราสามารถเอามาไว้ข้างหน้าได้นะครับ ก็เป็นลบ ศูนย์จุดหกเก้าสาม t แล้วก็ ln e นะครับ ln e กลายเป็นหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็เอา สี่จุดแปด ลบ เจ็ดจุดหก ด้านขวาก็จะ ศูนย์จุด ศูนย์หกเก้าสาม t อย่างนี้นะครับ ทีนี้เอา สี่จุดแปด นะครับ ลบ เจ็ดจุดหก ก็ได้ลบ สองจุดแปด อ่าก็หา t ออกมาได้นะครับ อ่าก็ได้ประมาณ สี่สิบจุดสี่ นะครับ วันนะครับ คือเวลาที่ใช้ไปนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ